เปิดหัวใจและวิสัยทัศน์ของณัฐกร วุฒิชัยพรกุล นายกสมาคม PUBAT คนล่าสุดผู้ที่ส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะพาอุตสาหกรรมหนังสือไทยไปสู่การเป็นศูนย์กลางหนังสือของเอเชียพร้อมเสนอให้รัฐบาลเพิ่มงบประมาณในการจัดซื้อหนังสือเข้าห้องสมุดทั่วประเทศเพื่อช่วยลดต้นทุนราคาและกระตุ้นให้คนไทยอ่านหนังสือกันมากขึ้นจริงๆแต่เรื่องนี้ก็มีข้อถกเถียงไม่น้อยเกี่ยวกับวิธีการและผลลัพธ์ที่แท้จริงของการใช้เงินงบประมาณเช่นนี้ ตั้งแต่รับตำแหน่งนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายหนังสือแห่งประเทศไทย PUBAT เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณัฐกร วุฒิชัยพรกุล ได้เริ่มเดินหน้าตามเป้าหมายสำคัญทันทีเพื่อตอบโจทย์ความท้าทายในยุคที่พฤติกรรมการอ่านของคนไทยเปลี่ยนแปลงรวดเร็วทำให้สำนักพิมพ์ต้องรีบปรับตัวอย่างยิ่งยวดเพื่อไม่ให้ตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงนี้ ณัฐกรเล่าให้ฟังว่าปัจจุบันนักอ่านไม่ได้สนใจเฉพาะหนังสือเล่มอีกต่อไปแต่ยังหันไปอ่านผ่าน eBook และเนื้อหาออนไลน์ซึ่งแพร่หลายมากขึ้นอย่างทวีคูณส่งผลกระทบต่อตลาดหนังสือเล่มที่บางกลุ่มเริ่มเห็นการเติบโตชะลอตัวสมาคมต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนสมาชิกในสถานการณ์ที่ท้าทายแบบนี้ วิสัยทัศน์หลักของสมาคม PUBAT ในสามปีข้างหน้ามีสามแนวทางสำคัญได้แก่ หนึ่ง สนับสนุนความเข้มแข็งของสมาชิกให้อยู่รอดและเติบโตในธุรกิจหนังสือโดยเฉพาะในภาวะเศรษฐกิจที่ไม่แน่นอนการจัดงานหนังสือกับการขยายพื้นที่จัดงานสู่เมืองรองพร้อมเสริมกิจกรรมที่ดึงดูดใจผู้เข้าร่วมถือเป็นกลยุทธ์หลักที่จะช่วยสร้างรายได้และกระจายโอกาสสู่ผู้ประกอบการในพื้นที่ต่างๆ สอง ส่งเสริมและกระตุ้นวัฒนธรรมการอ่านในกลุ่มคนรุ่นใหม่เพื่อหานักอ่านหน้าใหม่ให้กับตลาดหนังสือที่จำเป็นต้องมีฐานคนอ่านเพิ่มผ่านสื่อออนไลน์และความร่วมมือกับครีเอเตอร์ที่จะสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นความอยากอ่านหนังสือมากขึ้น สาม ปกป้องและบริหารจัดการลิขสิทธิ์อย่างเข้มงวดเพราะปัญหาการละเมิดลิขสิทธิ์และหนังสือปลอมถือเป็นอุปสรรคสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมเหล่านี้นอกเหนือจากการตั้งมาตรการปราบปรามแล้วยังมีแผนผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการซื้อขายลิขสิทธิ์ในเอเชียเพิ่มโอกาสให้หนังสือไทยขายลิขสิทธิ์ในต่างประเทศได้กว้างขึ้นซึ่งจะช่วยเสริมรายได้และสร้างชื่อเสียงในระดับโลก ความท้าทายจากพฤติกรรมผู้อ่านและภาวะเศรษฐกิจนั้นเป็นเรื่องจริงแต่สมาคมยังคงเดินหน้าส่งเสริมการอ่านให้เกิดอย่างแพร่หลายและสนับสนุนสมาชิกให้แข็งแกร่งพร้อมรับมือโลกดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพ ณัฐกรย้ำ ในด้านแผนการปฏิบัติการระยะยาวเขาเผยว่าคณะกรรมการสมาคม PUBAT ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญหลากหลายสาขาจะช่วยผลักดันพันธกิจสำคัญปรับปรุงโครงสร้างอุตสาหกรรมหนังสือให้ยั่งยืนและเติบโตอย่างมั่นคงโดยมุ่งเน้นหลายจุด เริ่มจากการเชื่อมโยงสำนักพิมพ์และร้านหนังสืออิสระหลายแห่งเข้าด้วยกันเพื่อสร้างระบบนิเวศที่แข็งแกร่งและช่วยกันฝ่าฟันปัญหาเศรษฐกิจเปิดโอกาสให้ทั้งสองฝ่ายทำธุรกิจได้ดีขึ้นผ่านงานหนังสือรูปแบบใหม่ ต่อด้วยการส่งเสริมให้เกิดนักอ่านหน้าใหม่และขยายตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยเน้นไม่เพียงแค่หนังสือเล่มเท่านั้นแต่รวมถึง eBook และการป้องกันการละเมิดลิขสิทธิ์อย่างจริงจังเพื่อรักษาผลประโยชน์